เดี๋ยวไป น้ำที่บ้านประมงหมู่หมู่สามบ้านบารังยอตอนนี้ระดับน้ำน้ำคลอง ตอนนี้ลดแล้วสามารถรถสามารถผ่านไปได้ แต่ว่า มีรอยความเสียหาย น้ำถนนถูกกัดเซาะ ที่สะพานชลประทานมูโนะตอนนี้ระดับน้ำครับ ลดลงแล้วครับ ปกติจะขึ้นอยู่ เสมอสะพานนะครับ เสมอกับสะพานนะครับน้ำจะขึ้นบนที่คานสะพานตอนนี้ลดลงแล้วครับ ทางเข้าบ้านปะดังยอตอนนี้ก็รถก็สามารถเข้าไปได้แล้ว